นะครับวันนี้เรามาที่ บ่อรุ่งจำเริญฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะ200 กว่าตัว นะครับ40 คัน เอาเลย นะครับวันนี้นาจอดนะฮะนาจอดตีเป็นไม้แรก โดนเลย ไม้แรกหลุด นะครับ ไม้แรกหลุดก่อนเลย ไม้สองก็โดนนะฮะ จะเป็นปลาอะไร เอาเรื่องอยู่ ปลากระพงแว้นนะฮะเนี่ย โอเค ตัวแรก1 แต้มนะฮะนาจอด
ลงไปโฮอินวัน
ไม้แรกหลุดนะฮะไม้สองไม่พลาดนะฮะ นี่ ใส่จานกำลังสวยนะฮะเต็มปากนะฮะ โอเค ไม้สองต่อเลย ก็ปลาขึ้นเรื่อยๆนะก็มี สายจาน ไตโลนะครับปลาปนกันไปนะฮะ